ครับผมสวัสดีครับกับวันนี้ เราได้มาตกปลาบ่อ เหมือนวังธรรมชาติครับค่าคัน100 บาท ก็มาลองมั่วๆซั่วๆดูครับว่าจะได้ปลาอะไรเห็นก็บอกมีกระพงกับปลาช่อนครับ มาร่วมสนุกกันดีกว่า ครับผมตามชมครับวันนี้จะได้ตัวอะไรมั่งที่รู้ หมอสีมาแล้วหนึ่งตัวใช่ไหม นี่
ครับผมในซอยแสมดำ ก็ลักษณะบ่อที่ตกจะเหมือนวังธรรมชาติ ค่าคัน100 บาท นำปลากลับออกได้หมดเลย อยู่ในซอยแสมดำครับ ถ้าใครอยากไปก็ลองไปขับรถหาดูครับ มีหลายบ่อที่เป็นอย่างนี้
เรียบร้อยไปหนึ่งตัว แค่นี้ที่ กำลังจะมาแล้วครับหนึ่งตัว หนึ่งแต้ม นึกว่าไม่ใช่ปลาช่อน โอ้โห ตัวปิ่นเดียวครับ กระดี่ยางครับ
ฮัด วันแรกมาไม่ได้สักตัวเลย รู้ว่ามันกัด
ลุยต่อของป๊อปไว้ไหนแล้ว
เอาดีครับนึกว่าใคร
ไปเลย โหยังกัดอยู่เลยเว้ยเราก็ไปอยู่นู้นนี่แหมตีปลาช่อน เพลินเลยอ่ะโอ้โห วางไว้ให้กูตัวหนึ่ง นี่เอาข้างแดก
โอ้ยต้นน้อย
ช่อนน้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยคลอง แจ๋วอ่ะ กัดอย่างนี้มันอ่ะ ปลาแม่งกัดดีเลยแม่ไปยืนตั้งนาน โอ้โหตรงนู้นกัดอีกแล้ว กัดมันที่ผายเลยเว้ยโอ้โห นี่มาแล้วตัวที่สอง เย้เท่ ป๊อบกบทำงานแล้วว่ะ <laughs> ดีดี <laughs> ของก็ดีจริงของก็ดีจริงโอ้ สวยครับสวยๆกัดไกลอยู่ แต่ไม่ใช่ปัญหาของเรา เข้าท่าเลย กระพง กลายเป็นปลาช่อนซะงั้น มันดีครับ ก็มันดีครับ ฮะถ้ากัดอย่างเงี้ยสนุก ทำงานอีกแล้วป๊อป เต็มปากตัวนี้ ก็ป๊อปว่าเจ๋งว่ะ ก็ป๊อปเจ๋งว่ะยอมรับ โอ้โหสุดยอด โอ้โห แม่งสุดยอดเลยอ่ะ
นี่ไงคนได้ปลาแล้วก็มีคำพูดแล้วคนไม่ได้ปลาก็ยืนทำเหยื่อโมเหยื่อยิกเลย
เฉย โอ้โหใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แน่นอนนี่ลงไปเล่นข้างล่างอ่ะเนี่ย โอ้ยโอ้ย เริ่มเลย ตีขึ้นหน่อยวะบ๊อบโอ้โหเท่นี่ต้องไว้นี้ โอ้โหสุดยอด โอ้โหแม่งกระชากโคตรแรงอ่ะ โอ้โหชัยแม่งมันเริ่ม แต่แม่งไม่ขึ้นมากัดแล้วล่ะ
มันคงกัดไปแล้วล่ะกัดไม่โดน
อ๋อก็เลยรออยู่ข้างล่าง โคตรใหญ่เนี่ย ครับครับผมกลับบ้านแล้วครับ ได้พอสมควร ใช่ครับ ได้พอสมควร นิดหน่อยกับแบตหากับข้าว ปลาซ่อนปลาซ่อนตั้งใจตกปลาพงแต่ปลาซ่อนอย่างเยอะก็เลยตกปลาช่อนหน่อยครับ ครับ ได้มาคนละ3ตัวนะครับ มาเข้าหมายนี้ช้าไปหน่อยถ้ารู้ ว่าตรงนี้ปลาช่อนเยอะแต่เช้าคงได้ตัวเยอะกว่านี้ครับ มาตอนซาซาแล้ว ยังได้ตัวอยู่ยังโอเคครับ โยขอบคุณครับ ครับ ช่วงโควิด